ปาเจโร่ สปอร์ตไรเดอร์ วีโก้ สายโหลดอีกคันนึงอยู่ไหน อ๋อ อยู่นู่นอิซูซุ <laughs> เมื่อค่ำมาแล้ว <laughs> อะไรยื่นมา น้ำเหรอ ข้าวผัดไข่ดาวมาแล้ว กินหอมหอม
จะมีเป้น้ำมา
นะ commander นะครับการสั่งการหมอจะเป็นคนสั่ง เราจะเข้าจะออก จะนำผู้ป่วยส่งตรงไหนนะครับ หมอก็จะเป็นคนประเมิน แต่การเข้าทำงานทุกครั้ง เราต้องแจ้งเข้าแจ้งออก ทุกระยะในการทำงาน เราต้องแจ้งทุกครั้ง นะครับความถี่ที่ใช้นะครับ ความถี่ที่ใช้ จะมีของชุด ของอสวของที่นี่นะครับ คือ ระบบวิทยุ ไม่ทราบของศรีนครวันก่อนโพสต์แต่นั้นบันทึกยัง ออกไป แต่ในทีมเรานะครับ แต่ละทีม ของ เอ ห้า
ก็ผู้ติดตาม
หนึ่งถึงสองคนนะครับ
ก็เยอะพอสมควรแล้ว
ต้องเป็นพนักงานวิทยุในทีม ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับผม
ครับ แจ้งอย่างเดียวประสานงานนะครับ เหมือนวันนี้เป็นไง เรามาด้าน ครับไม่ต้องทำอะไรแค่รับคำสั่ง
ช่วยเหลือคนละไม้คนละมือ
จากทีมว่าทีมบอกว่าแจ้งให้หมออย่างนี้อย่างนี้อาการอย่างนี้
นี่แหละเขาเรียกน้ำใจคนไทย
เราก็
ไม่
ถ้าไม่มีคลื่นความถี่เหมือนที่พี่บอยบอกนะครับ ใช้สัญลักษณ์ในทีมก็มีอยู่แล้วครับ เราต้องใช้อะไร ทีนี้นกหวีดมีกันทุกคนไหมครับ มีกี่ตัว ของศรีสากรมีไหมครับ ไอตัวสัญญาณที่เราเอามาหมดเกลี้ยง
เอ้ยช่วยบอกนายกเอามาสัก
เราก็ใช้นกหวีดนะครับ ในการส่งสัญญาณ
สิบตัว
อ๋ออ๋อมีมีครับผม
ได้หรือ
บางทีเขาสนับสนุนมา
วิทยุสื่อสารเราหมด หรือกรณีเกิดไฟดับแล้วระบบสื่อสารเราล่ม
ก็ บางทีคนก็ร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย
นกหวีดจะเป็นสัญลักษณ์ระบุตำแหน่งของเรานะครับ เราจะทราบจากเรื่องของเสียง
เราก็ช่วยมูลนิธิมา
อันนี้คือเป็นเป็นวิธีการแจ้งตำแหน่งและการสื่อสารสำรองของเรา นะครับ
เป็นทีมยา
Incident Command นะครับ แต่นี้ปัญหาคือแพทย์จะเข้าไปกับทีมปฏิบัติของเราด้วย ซึ่งเราอ่ะไม่ได้ติดปัญหา แต่พอเคสหนึ่งเคสสองแพทย์เข้าไปกับเราแล้ว ด้วยความที่แบกกระเป๋าเข้าไป ความไม่เคยชินพื้นที่
น้ำ
แล้ว
ที่บ้านน้ำท่วมเหรอ
คือแพทย์จะต้องพกทุกอย่างไป อ่า วิธีการเนี้ยมันก็จะเริ่มแบบว่า
อยู่อยู่ที่ไหน
ไม่ success แผนสำรองของเราคือหลักการปฏิบัตินิยมสากลคือเราเข้าไปประเมิน ทำการ First Aid เคลื่อนย้าย โอเคไหมครับ นี่คือนี่คือเราใช้หลักปฏิบัติสากล เพราะสุดท้ายแล้วถ้าแพทย์เข้าไปแบกกระเป๋าเข้าไปทุกเคส ผมมองว่าเขาเอาไม่ทัน ทีนี้จุดนัดหมายเช่นสมมุติว่า
อ๋อแม่กลองนี่ผมไปบ่อย
ให้รถพยาบาลมาจอดที่ตำแหน่งหลักกิโลเมตรที่ห้าจากกิโลเมตรที่ห้าเนี่ยหลักกิโลที่ห้าเนี่ยเราเข้าไปถึง ในจุดของผู้ป่วยเต็มที่ก็ประมาณไม่เกินโลนึง ตามแผนที่วางตามตามตามผังที่ผมวางไว้แต่เดี๋ยวที่อยู่ส่วน
อ๋อครับ
เอ ห้า เดี๋ยวผมบีฟอีกทีในช่วงเช้า นะครับ หักสีตาม ลักษณะของผู้ป่วยตามตามคลาสของผู้ป่วย สีเขียวสีเหลืองสีแดง เสียบไว้ในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นได้ชัดเช่น บริเวณศีรษะของผู้ปฏิบัติงานหรือหมวกหรืออะไรก็ตามเพราะว่า chemical light เนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ในระยะ ถ้าพื้นที่โล่งๆสามารถเห็นได้เกือบหนึ่งกิโล แต่ถ้ามีสิ่งกีดขวางอย่างน้อยสองร้อยเมตรเราเห็นแน่นอนสองร้อยสามร้อยเมตร
แต่ครอบครัวใหญ่นะ
สัญญาณต่อมาก็คือที่อธิบายเมื่อกี้คือ
อ๋ออยู่
ของสวนทุเรียนสามารถเข้าไปถึงตรงนั้นได้และเดินเท้าจากตรงนั้นไปประมาณหนึ่งกิโล ที่ความสูงไม่เยอะมากเราสามารถเข้าไปถึงเส้นทางที่นักวิ่งวิ่งได้ นะครับเราก็จะรวบจากบริเวณสามกิโลนั้นน่ะเข้ามาที่ตำแหน่งนี้ เท่ากับว่าเราเคลื่อนย้ายประมาณสองกิโล โดยที่ไม่ยากมาก
ถ้าอยากกินก็ทักมา
กู้ภัยมุสลิมนะครับ
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว
สี่สาครห้าคนนะอ่าห้าคนก่อนห้าคนแรกอ่ะ ซ้อนกันมาเราต้องใช้ชุดสองเข้าไป
อ๋อ
ในการนำทางจะมีไกด์นะครับ เอาง่ายๆจะมีไกด์ของพื้นที่
อ๋อแล้วแล้วแล้วน้องขายอะไรอ่ะ
เขานำทางเข้าไป นะครับเส้นทางไหนที่แคบที่สุด ครับ
จ้ะ
คืนนี้พักที่นี่ครับ คาเท่ โฮเทล <laughs> ไม่มาแก่
คนละพื้นที่นะ
ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่ง เก็บของ ขึ้นที่พัก ส่วนของที่เหลือก็ไว้ในรถ